อ้าวจ้า เจอกันกับยายแสงอีกเด้อจ้า มื้อนี้ อุ้ย ไปทางใดก็บ่พ้นกันเนาะเฮาเนาะจ้า อุ้ย มีแต่เรื่องราวดีๆ มาเว้าสู่แฟนคลับ FC ฟัง บ่เว้าฮอดไผดอกจ้า เว้าฮอดน้องแอน อรดีของเฮาอีกนี่ล่ะจ้า บอสบอย ศรีชัยนี่ล่ะจ้า น้องบอย ศรีชัยคือเก่าเนาะ เฮาต้องเว้าฮอดเนาะ ต้องเว้าถึง มื้อนี้ก็เห็นเพิ่นโพสต์ ก็เลยอยากเอามาเว้าสู่แฟนคลับ FC ฟังสู่คู่สู่คนเนาะ ยายแสงก็เนาะ เว้าก็บ่ค่อยเก่งดอกเด้อจ้า พอได้มาบรรยายนิดๆ น้อยๆ ให้แฟนคลับ FC ผู้น่ารักทุกคนทุกคนฟังเนาะ อยากให้เห็นโมเมนต์น้องแอน อรดีนำกันเนาะ เวลาเห็นแล้วก็อดคิดฮอดแฟนคลับ FC บ่ได้จั่งซี้นะ เลยอยากเอามาเว้าสู่ฟัง บางคนก็คอมเมนต์มาว่าให้ไปสารพัดล่ะค่ะ แต่บ่เป็นหยังดอก ก็ขอบคุณนะคะ ที่เพิ่นติชม ขอบคุณที่เพิ่นออกมากล่าวบอกเฮา ว่าเฮาสิได้ปรับปรุง เฮาสิได้เปลี่ยนแปลงเนาะ บางทีก็ยายแสงก็เนาะ ก็เป็นคนที่สมองก็จำบ่ค่อยดี แต่ว่าก็อยากเอามาเว้าสู่แฟนคลับ FC ฟัง เห็นเรื่องราวดีๆ ของน้องแอนแล้ว เพราะว่าศิลปินเฮาฮักเนาะ เฮาก็อยากเอามาเว้าสู่กันฟังเนาะ เป็นจั่งซี้ไปจั่งซั้นละ พอดีเห็นน้องแอนเนาะ เพิ่นออกมาเว้าเนาะ โอ้ย ว่าหมอลำใจเกินร้อยกะของข่อยเด้อจ้า เพิ่นว่าจั่งซี้ โอ้ย เฮาก็ดีใจแล้ว เพิ่นว่าหมอลำใจเกินร้อยกะของข่อย ผู้ใดอยากจ้าง จ้างผ่านน้องแอน อรดีก็ได้ เพิ่นว่าจั่งซี้เนาะ จ้างผ่านข่อยก็ได้ ภาษาลาวนะ บ่ต้องจ้างผ่านสามีเพิ่นก็ได้ ผ่านโตเพิ่นก็ได้ เพราะว่าเงินทุกบาททุกสตางค์ก็เป็นของน้องแอน อรดีคือเก่าจั่งซี้นะ น้องแอนเพิ่นว่าจั่งซี้ นี่ล่ะ ก็เฮ็ดให้แฟนคลับ FC เนี่ย โอ้ย เป็นปลื้มหลาย ดีใจหลาย เฮกันสนั่นหวั่นไหว โอ้ย กรี๊ดกันสนั่นหวั่นไหวเลย ซั่นเถาะ พอน้องแอนเว้าแบบนี้นะ มันเฮ็ดให้แฟนคลับ FC ผู้ฮักน้องแอน อรดี ฮักน้องบอย ศรีชัยก็ปลาบปลื้มเนาะ มันก็มีเสียงกรี๊ดกร๊าด เสียงกรี๊ดกร๊าดเฮฮาแบบลั่นนะเนาะ โอ้ย ไปทางใดจะบ่มีคนฮักเนาะ หมอลำผู้ดีนี่ ไปทางใดก็มีแต่คนฮัก ไปทางใดก็มีแต่คนชื่นชมนั่นแหล้ว ใจเกินร้อยกับอรดีแบนด์นี่ ไม่มีอะไรที่ ไม่มีที่ติ ไม่มีที่ติ ดีทุก เนียบทุกอันทุกอย่างเนาะ หมอลำใจเกินร้อยกับของน้องบอย ศรีชัยกับของน้องแอน อรดี ก็คือมันคนคนเดียวกัน อันเดียวกันเนาะ นั่นละ บ้าน บ้านฮักบอยแอนก็หมอลำใจเกินร้อยก็มีแต่แฟนคลับแบบ take care ดูแลแบบ ล้นหลามประมาณนี้เนาะน้องแอนก็แฮ่ง โอ้ยบ่ว่าไปแสดงคอนเสิร์ตทางใดบ่ว่าสิไปนี่ทางใดก็ม่วนม่วนเป็นอิหยังล่ะเป็นสิ่งที่น้องเพิ่นคือเพิ่นแสดงแบบดึงดูดจิตใจแฟนคลับ FC ได้ดีเยี่ยมท่านเถาะบ่ว่าสิไปแสดงอยู่ตรงใดก็ตาม มันเฮ็ดให้แฟนคลับ FC นี่ กินใจแล้วก็ม่วนบ่ว่าอีการ ร้องเพลงบ่ว่าสิการรำรำเป็นเรื่องเป็นราวก็เฮ็ดให้มีเฮ็ดให้สนุกเฮ็ดให้ม่วนเฮ็ดให้ซื่นตีบทได้แตกทุกบทก็ว่าซั่นเถาะเนาะตีบทได้แตกได้ดีทุกบทนี่ล่ะ มันเป็นแบบจั่งเฮ็ดให้แฟนคลับ FC นี่ ชอบมากๆชื่นชมมากๆประมาณนี้นะ นี่ล่ะน้องแอน อรดีกับน้องบอยศิริชัยของเฮานี่บ่ว่าสิเฮ็ดอิหยังก็ปังไปเบิดเฮ็ดอันใดก็ปังไปหมดไปทางใดก็ไปภาคใดก็สร้างทุกภาคเฮ็ดให้แฟนคลับ FC นี่ต้องติดตามมาตลอดแม้นอยู่สมมุติว่ามาแสดงอยู่ขอนแก่น แฟนคลับภาคเหนือก็ยังขับรถมานำเบิ่งนำชมเอา ไปแสดงอยู่อัน โคราชเอาแฟนคลับ FC จาก ขอนแก่นจากชัยภูมิจาก อะไรสระกุ้งสระแก้วก็นำมาเบิ่งเพราะว่าความฮักความมักน้องแอน อรดีเนาะ ความมักหมอลำใจเกินร้อยเพราะว่า โอ้มันม่วนอีหลีมันม่วนแบบชนิดแบบเข้าถึงใจม่วนแบบ ซาบซึ้งถึงใจท่านเถาะผู้ใดได้ฟังผู้ใดบ่ม่วนนี่บ่มีเด้อผู้ใดได้ฟังแล้วบ่ชื่นชมนี่บ่มีดอกจ้ะมีแต่ม่วนนำกันเบิดสุผู้สุคนนี่ล่ะก็ถึงอยากเอามาให้แฟนคลับ FC ได้เห็นนำกันนะเถาะ ถึงได้เอามาให้เบิ่งนำกัน ให้มาได้รับชมนำกันนี่ล่ะนี่เบิ่งเด้อจ้ะมาฟัง
เออคันพี่น้องสิจ้างจ้างผ่านข่อยก็ได้
เห็นบ่ พวนฟังจากปากน้องแอนเด้อจ้ะ
เพราะว่าจ้างแล้วเงินก็อยู่น้ำข่อยคือเก่า
นี่ ตกมาปีนี้เป็นหอดหัวหนาวพวกหมอลำเนาะ
เอาเบิร์ดสุวง อย่าว่าเฮ็ดรถแห่อีกได้อเนี่ย แอนออดี ได้ออกมารับงานเป็นในลักษณะแบบนี้แหละค่ะพี่น้องโว้ยมันก็ลองแต่เพลงเร็วแท้ปะสิว่าแม่จ้าไปงานส่วนมากก็สิเน้น entertain เน้นให้พี่น้องม่วนกันแบบนี้ล่ะค่ะ แต่ว่าขั้นพี่น้องไปเบิ่งในรูปแบบของวงหมอลำก็สิเป็นอีกแบบหนึ่งเพราะฉะนั้นมันสิบ่คือกันนะคะ
เห็นบ่
ฝากให้พี่น้องได้ทำความเข้าใจกันจักหน่อย แต่ว่าเชื่อว่าพี่น้องมักม่วนก็เลย มานั่งให้กำลังแรงใจหนูเนาะขอบคุณแจกกันร้อยกับของข่อยเด้ คันพี่น้องสิจ้างจ้างผ่านข่อยก็ได้ เพราะว่าจ้างแล้วเงินก็อยู่นำข่อยคือเก่า
นี่
เห็นบ่จ้า
ปีนี้เป็นหอดหัวหน้าวงหมอลำเนาะ
คักบ่จ้าเห็นบ่
ทุกคนวันนี้นะคะเราสั่ง
สุดยอดเลยเด้น้องแอนอรดี โดนแซวโดนหยังกะโอ้ยเฮ็ดให้เฮาม่วนอยู่คือเก่าเฮ็ดให้เฮาดีใจอยู่คือเก่าจั่งซั้นเถาะบ่ว่าอีมาในรูปแบบใดก็เฮ็ดให้เฮาแบบ ตึงร้องเพลงในลุคใดก็สร้างลุคสตริงลุค แบบซ่าๆแบบใดก็ม่วนอยู่ตลอดจั่งซี้นะเฮ็ดให้เฮาแบบเบิกบานหาเฮาเศร้าๆอยู่เฮาก็ยิ้มได้แฟนคลับ FC ก็ยังโอ้ย มายิ้มแบบว่ามามีความทุกข์ความยากมาก็มาฮอดมาเบิ่งแอนอรดีแล้วก็พากันยิ้มเบิกบานได้ทุกผู้ทุกคนจั่งซี้นะ นี่ล่ะก็เลย อยากให้แฟนคลับ FC นี่ได้เห็นนำกันได้เบิ่งนำกันนะเถาะแต่ละบทบาทแต่ละนี่ของเพิ่น บ่ว่าเพิ่นสิไปทางใดหยังทางใดพู้น เบิ่งเด้อ
เล่นไหมคะแต่มันก็ได้นะ
ฮะ
เนี่ย แถวนี้ก็คือเป็น
แอนอยากทำหอ
หอพัก
พู้น
เนี่ยเห็นไหมทุกคนซอยนี้คือหอทั้งหมดเลย
เห็นบ่เพิ่นไปนำกันเด้นี่
นี่ตรงนี้ก็ คือเป็นหนามวมๆสว่าง
พู้น
เจ้าตีคอยตีเจ้าคอยก็หนามบวม
<laughs> เพิ่นแซวเมียเพิ่นเด้อจ้ะว่าเจ้าตีข้อยติจ้าเบิ่งเอาเด้อจ้า นี่ล่ะ
นาฬิกาปลุกลุกขึ้นมาแล้ว ลุกขึ้นมาแล้ววันนี้อัน
เขานำบรู้สึกตัวเล่นมา
บอ ลุกขึ้นมาแล้วมาดึงแขนข่อยไปนอนต่อเนาะ
นี่
เอาคอยเนี่ย
เออ ไปนอนต่อ
<laughs> ความพักผ่อนเนาะ
เป็นสมัยเฮ็ดดีแท้เนาะ
นี่ล่ะ
ข่อยอยากนอนอยู่แล้ว
ความพักผ่อนมันก็บ่ได้เพียงพอเต็มที่
คอยก็ว่าอยู่ว่าเอา
ไม่เขาลุกขึ้นมานั่งลุกขึ้นมานั่งอย่างนี้เขาจะลุกขึ้นไปอาบน้ำแต่เขาทำใจอยู่
เพิ่นเว้ากันนะโมเมนต์เป็นตาฮักตาแพงอีหลีเด้
แล้วเองก็ดึงแขนเขาลง
จ้า มื้อนี้ก็มีข่าวสารมาเว้าให้แฟนคลับ FC สู่ฟังส่ำนี้นะจ้ะหากชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์ให้แน่จ้ะ มื้อนี้ยายแสงขออนุญาตลาไปก่อนนะจ๊ะสวัสดีจ้า